สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ เรามาอัปเดตกันว่า ในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม The Empress 5ถ้วย ราชาถือไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ จริงๆตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีความเก่ง ความฉลาด มีความดีในตัวเอง บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดี เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้ดี ชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใคร หรือไม่จำเป็นต้องมาร้องขอแม้กระทั่งความรักจากใครเลย เพราะคุณเป็นคนที่มีแต่คนต้องการ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ มีแต่คนอยากได้คุณมาเป็นคนรัก มาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างกาย แต่ตอนนี้หรือช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณกำลังผิดหวังกับความรัก ผิดหวังกับการให้ใจคนผิด ผิดหวังกับการทุ่มเททำดีให้กับใครบางคน แต่คนคนนั้นไม่ได้มองเห็นคุณค่าของตัวคุณ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไร้ค่า คุณไม่มีคุณค่าในตัวเอง คุณหมดความภูมิใจในตัวเอง และมีแต่ความสงสัยว่าคุณไม่ดีตรงไหน คุณทำอะไรผิดพลาดตรงไหน ทำไมคนคนนี้ถึงไม่ยอมเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี ทั้งๆที่คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาหาคุณเอง เป็นคนที่เข้ามาจีบคุณเอง เป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างให้คุณเปิดใจ แต่สุดท้ายพอคุณให้ใจเขา พอคุณรู้สึกดีๆกับเขา กลับกลายเป็นตัวเขาเองที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ กลับกลายเป็นตัวเขาเองที่ละเลยความรู้สึกของคุณ และบางคนก็อาจจะทิ้งคุณเอาไว้กลางทาง จนคุณหมดความมั่นใจในตัวเอง นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่า ในตอนนี้วันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นด้วยนะคะ ราชินีถือดาบ เขารู้สึกว่าในตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณกลายเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความชัดเจนกับตัวเอง คุณเป็นคนที่ต้องการในสิ่งที่ตัวเองอยากได้หรือสมควรได้ ในอดีตคุณอาจจะไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลย หรือไม่ว่าเขาหยิบยื่นอะไรให้กับคุณ คุณก็ดีใจและยินดีที่จะรับมัน อะไรที่เขาไม่ให้คุณก็ไม่เคยเรียกร้อง แต่ตัวคุณในตอนนี้คุณกำลังเรียกร้องสิ่งที่คุณพึงจะได้ ถ้าหากคุณไม่ได้ คุณก็พร้อมที่จะตัด ถ้าหากคุณไม่ได้ คุณก็ไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับเขา เขามองเห็นว่าคุณกลายเป็นคนที่มีความเรียกร้อง มีความเอาแต่ใจตัวเอง และจะเอาโน่นเอานี่โดยที่ เขาไม่คิดว่าคุณจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ซึ่งจริงๆจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา การที่คุณเรียกร้องสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง หรือเรียกร้องสิ่งต่างๆจากเขา มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่คุณควรจะได้รับ เพราะคุณเคยให้ความรักความหวังดีกับเขาไปแล้ว หรือเป็นคนที่ยังไงก็ได้กับความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายคุณก็รู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะทำยังไง เขาก็ไม่เคยทำดีให้กับคุณ ดังนั้นถ้าหากคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อ หรือจะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็ต้องหยิบยื่นสิ่งที่คุณพึงจะได้ให้กับคุณเช่นกัน ดังนั้นคุณเลยเปลี่ยนเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง และมีความชัดเจนกับตัวเอง มีความชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง 7ไม้เท้า และในตอนนี้นะคะ คุณอาจกำลังบล็อกเขาปิดกั้นเขา ไม่ว่าจะเป็นการปิดกั้นการติดต่อสื่อสาร หรือการปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึก เขารู้สึกว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่ แต่การกระทำของตัวคุณเอง คุณพยายามทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากปกป้องความรู้สึกของตัวเอง อยากปกป้องใจตัวเอง ใช่ค่ะ คุณยังรักเขา ยังรู้สึกดีกับเขา แต่เขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจดังนั้น ถ้าหากคุณไม่ได้สิ่งที่คุณเรียกร้องหรือสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็ขอปกป้องตัวเอง ปกป้องความรู้สึกตัวเอง และขอให้เขาอยู่ห่างๆคุณเอาไว้ เพราะคุณกลัวความหวั่นไหว กลัวว่าใจคุณจะอ่อนให้กับเขาอีกครั้ง 2ไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันทางโลกออนไลน์ หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน แต่มีแผนที่จะพบเจอกันแล้ว เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ และบางคนบางกรณีคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันผ่านสายงาน หรือคุณกับเขาอาจจะมีงานบางอย่างที่ต้องติดต่อประสานกัน เลยทำให้รู้จักและทำให้รู้ มีความรู้จักและพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นมา แต่จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนทางไกลมากกว่านะคะ และอาจจะมีความเกี่ยวข้องหรืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องสังคมบางสังคมระหว่างคุณกับเขาที่มีความเกี่ยวพันในเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน Wheel of Fortune ในตอนนี้นะคะ เขากำลังมองกำลังรอจังหวะเวลา คนคนนี้เขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะปล่อยคุณไปนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาจะเลิกลากันไปแล้ว หรือจะยังแค่ทะเลาะกัน หรือแค่ห่างกันไม่มีการพูดคุยกัน แต่คนคนนี้ยังไม่ได้คิดที่จะหาย ไม่ได้คิดที่จะหนีไปไหน เขาเพียงแค่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสม จังหวะเวลาที่ใช่ เพื่อที่จะทำให้อารมณ์ของคุณนิ่ง ทำให้อารมณ์ของคุณเปลี่ยน เขายังคาดหวังค่ะว่าอารมณ์ของคุณจะเปลี่ยนใจคุณจะเย็นลง แล้วคุณจะกลับมาให้โอกาสเขาหรือลดข้อเรียกร้องของตัวคุณเอง คนนี้ถ้าหากเขานิ่งเขาเงียบไป นั่นคือการรอจังหวะเวลาที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง รอจังหวะเวลาที่จะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์อีกครั้ง เขาหวังว่าคุณจะใจเย็น แล้ววันที่คุณใจเย็นเขาจะเข้ามา The World ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนนี้เป็นคนทางไกล เป็นคนที่คุณกับเขาได้พบเจอกันและพัฒนาความสัมพันธ์ ผ่านโลกออนไลน์จนเป็นความรักและมีการวางแผนร่วมกันในอนาคต บางคู่คุณกับเขาอาจจะวางแผนกันแล้วว่าเราจะต้องได้พบเจอกันในอนาคตหรือการพบเจอกันอาจจะหมายถึงการที่แยก ย้ายมาอยู่ร่วมกันเลยก็ได้ เพราะคุณกับเขาพัฒนาความสัมพันธ์กันมานานค่อนข้างมาก และมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอด แต่สุดท้ายปัญหาเรื่องระยะทางมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณ มันต้องหยุดชะงัก ระยะทางที่ทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่เป็นไปอย่างใจ การติดต่อสื่อสารที่ไม่เข้าใจตรงกัน เวลาที่ไม่ตรงกัน หรือความเหงาความต้องการใครสักคนข้างๆกาย อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเขาก็ได้ที่รู้สึกว่า ตัวเองอยากมีคนข้างกาย อยากมีคนอยู่ข้างๆ ทั้งๆที่ คุณสานสัมพันธ์กับใครบางคนเอาไว้แล้ว ดังนั้นคนไกลคนนี้นะคะ เขายังไม่ได้หายไปไหนเดียวเขาจะติดต่อคุณมาอีกครั้ง เพียงเขาแค่รอจังหวะเวลารอจังหวะให้คุณใจเย็นแล้วเขาจะกลับมา เด็กถือเหรียญ ภายใน1เดือนหรือ1สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คนคนนี้จะยินดีที่จะทำตามข้อเรียกร้องของคุณ เขายินยอมแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าครั้งนี้คุณแปลกไป คุณไม่ได้ใจเย็น คุณไม่ได้อ่อนโยนเหมือนเดิม คุณไม่ได้กลับไปหาเขาเหมือนที่ควรจะทำ แต่คุณนิ่ง คุณเงียบ และคุณก็ยังยืนยันข้อเรียกร้องของตัวเอง ดังนั้นตัวเขาเองจะเป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาแล้วยอมทำตามเงื่อนไขของคุณ เขาจะทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ทำทุกอย่างที่คุณเรียกร้อง เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ คนคนนี้จะกลับมาและทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ The Justice สาเหตุที่ทำให้เขายอมกลับมาและทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ เพราะเขากลับไปคิดทบทวนดูแล้วนะคะว่าสิ่งที่คุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณต้องการ มันเป็นสิ่งที่คุณพึงจะได้โดยไม่ต้องเรียกร้องด้วยซ้ำไป มันอาจจะเป็นสถานะความชัดเจน หรือการเปิดเผยต่อสาธารณชนในเรื่องของคุณและเขา เขามองว่าสิ่งที่คุณเรียกร้องมันไม่ได้เป็นการดื้อดึง ไม่ได้เป็นการเอาแต่ใจเลย เขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับจากคนรัก ควรจะได้รับจากเขา และที่สำคัญ เขารู้สึกตัดคุณไม่ขาด คนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือ คู่บุญคู่บารมีก็ตาม ดังนั้นเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้คุณตามที่คุณเรียกร้องและคุณต้องการ เพราะเขารู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดมานั่นคือสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับจากเขา 6 เหรียญจะมีการมาหยิบยื่นโอกาสให้แก่กันและกัน เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณและหยิบยื่นสิ่งที่คุณต้องการให้กับคุณอีกครั้ง และจ๋าก็รู้สึกว่าคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเช่นกัน ถึงแม้ว่าคุณจะมีการปกป้อง การบล็อก การปิดกั้น ไม่ว่าจะความรู้สึกหรือการติดต่อสื่อสาร แต่นั่นคุณทำเพราะคุณยังรักเขา คุณทำเพื่อปกป้องตัวเอง ดังนั้นในวันที่เขากลับมาให้ในสิ่งที่คุณเคยเรียกร้องหรือคุณเคยต้องการ คุณก็เลยพร้อมที่จะเปิดใจและให้โอกาสเขากลับมาอีกครั้ง ดังนั้นภายใน1สัปดาห์ ภายใน1เดือนหรือภายใน6สัปดาห์นับจากนี้ คุณกับเขาจะมีการให้โอกาสกันและกันอีกครั้ง และกลับมาเริ่มต้นใหม่ ราชินีถือไม้เท้า และในครั้งนี้ทุกคนจะรู้จักคุณในฐานะคนรักของเขา คุณจะได้รับการเปิดตัวอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นทางสื่อโซเชียลหรือทางสังคมของเขา คนในสังคมของเขาจะรู้เรื่องของคุณ จะรับรู้ถึงการมีตัวตนของคุณ และคุณก็สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องราวของคุณและเขาให้กับคนในสังคมของคุณได้รู้เช่นเดียวกัน และเขาจะ ทำให้ทุกคนที่ติดต่อสื่อสารกับเขาไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในสื่อออนไลน์ รู้ว่าคุณกับเขาคบหากันในสถานะอะไร และรู้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายของเขา คนคนนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวคุณ และทำตามที่คุณต้องการ The High Priestess แต่มันก็อาจจะยังมีความสงสัยอยู่ในตัวบ้างนะคะ คุณอาจจะมีความสงสัยในตัวเขาว่าทำไมจู่ๆเขาถึงเปลี่ยนไป ทำไมจู่ๆเขาถึงทำในสิ่งที่คุณเคยร้องขอทั้งๆที่เขาไม่เคยคิดจะยอม นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้แล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการมันคือสิ่งพื้นฐานที่คนรักพึงจะทำให้กัน ดังนั้นการที่เขาทำให้คุณเสียใจ และทำให้คุณเจ็บปวด มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำร้ายคนที่รักเขา เขาอาจจะไม่ได้รักคุณเท่าที่คุณรักเขานะคะ แต่การที่คุณรักเขามันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้คุณ และคุณคือคนที่เขาให้ความรู้สึกมากที่สุดในบรรดาคนทั่วไปที่เขารู้จักมา ดังนั้นถึงแม้ว่าในวันนี้ความรักมันอาจจะยังไม่เท่ากัน แต่ในอนาคตการที่เขายอมกลับมาทำทุกอย่างเพื่อคุณ กลับมาทำตามข้อเรียกร้องของคุณ และให้คุณเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเขา มันก็เป็นการบ่งบอกว่าในอนาคตเขาจะสามารถรักคุณได้เท่ากับที่คุณรักเขา และไพ่ใต้สำรับ The Lover คุณกับเขามีความเป็นคู่กันจริงๆนะคะ คุณกับเขาจะเข้าอกเข้าใจกันหลังจากนี้ เขาจะรับฟังความคิดของคุณ รับฟังเสียงจากหัวใจของคุณมากขึ้น ส่วนตัวคุณเองคุณก็จะเข้าใจเขามากขึ้น และรับรู้ถึงความรักที่เขากำลังมีให้กับคุณ วันนี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้น แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ถ้าหากคุณให้โอกาสคนคนนี้หรือให้โอกาสความรักครั้งนี้ คุณกับเขาสามารถพัฒนาเป็นคนที่รู้ใจกันโดยที่ไม่ต้องพูดจากันเลยก็ได้ แค่มองตาเขาก็จะรู้ แค่คุณมองตาเขาคุณก็จะรู้ และความรักนี้จะมีเพียงแค่สองคนจะไม่มีบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นเข้ามาแทรกอีกเด็ดขาด แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะให้โอกาสเขาแล้ว คุณอยากเดินหน้าต่อ คุณก็สามารถทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องถอยหลังกลับมา คุณเดินหน้าต่อได้เลยนะคะ นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวราศีธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ